สวัสดีค่ะ คลิปนี้ Khemjira ก็จะทำผัด ผัดไก่ ไปซื้อไก่มาหนึ่งแพ็คนะคะหนึ่งแพ็คนี้ Khemjira ก็กินได้เป็นสัปดาห์เลยนะคะเพราะกินคนเดียว แล้วก็ก็จะผัดแบบอาจจะผัดเผ็ดหรือผัด เผ็ดแบบใต้นะคะแต่ที่แน่ๆคือ Khemjira ชอบผัดเผ็ดแบบใต้นะคะเพราะว่า ก็ ผัดเผ็ดอันนี้เรากินแบบ กินบ่อยมากนะคะแต่ผัดเผ็ดแบบใต้เนี่ยก็ไม่เคยผัดแล้วก็ไม่เคยผัดเราแต่ชอบกินนะคะชอบกินผัดเผ็ดแบบใต้เดี๋ยวเราจะ Khemjira ก็จะผัดเผ็ดแบบใต้นะคะ ก็จะผัดไก่นะคะ เรา ก็จะผัดใส่อันนี้นะคะ ก็จะผัดใส่ ใส่ถั่ว ก็จะผัดใส่ถั่ว ใส่ถั่วนะคะ เรามาทำกันเลย